สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เสาร์ 23 กุมภาพันธ์ 2562 ครับ 8:45 นาทีนะครับ ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ก็ มา ไลฟ์สด นำเสนอ เรื่องราวบนโลกโซเชียลมีเดีย การเมืองดิจิทัลให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ รับชมกันครับ เช้านี้ เรามาติดตาม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ โพสต์ Instagram นะครับ ท่านใช้ ชื่อ Twitter @nichax นะครับ มีผู้ติดตาม 97,400 คนครับ เช้านี้ทูลกระหม่อมนะฮะ ได้ส่ง ท่านได้โพสต์ ข้อความเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วครับ เรามาดูกันนะครับ ท่านโพสต์ว่า วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 พระราหูย้ายจึงได้ตั้งโต๊ะ ไหว้ด้วยของไหว้คาวหวาน 12 อย่าง ความจริงเขาแนะนำไหว้ของ 8 อย่าง 12 อย่างก็ได้ แล้วก็มีรูปไหว้ เพราะราหูมีเลข 8 เป็นสัญลักษณ์ และมีกำลังเป็น 12 สาธุอบุญมาฝากพวกเราทุกคนด้วยครับ ลองดูนะครับว่า between the line เส้นระหว่างบรรทัด ทูลกระหม่อมเข้ารหัสอะไรไว้หรือเปล่า หรือผมอาจจะคิดไปเองแบบ ผู้สื่อข่าวนะครับ หรือว่าการถอดรหัสนะครับ ว่าท่านส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า แต่ก็บางทีก็ไม่มีอะไรครับบางทีแล้วก็ อ่านแล้วก็แปลความไปเราไปดูรูปครับ นี่ท่านส่งจุดเทียนนะครับ จุดเทียน นี่ฮะ อุ้ย ไหว้ ส่งไหว้นะครับ ของไหว้ธูป นี่ฮะนี่ก็ สวดอธิษฐานนี่ใช้ดูจาก iPhone เลยครับ ดูจาก iPhone เลย ของไหว้นี่มีอะไรบ้างฮะ มีข้าวเหนียวดำ เห็ดหูหนู อันนี้ เรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกกัน สาหร่ายนะฮะ มันกับสาหร่าย อันนี้ก็ พะโล้แล้วก็ เต้าหู้กับไข่พะโล้นะครับ นี่ฮะ นี่มีเฉาก๊วย เฉาก๊วย อันนี้ขนมโรลิโอ อันนี้เป็นอะไรไม่ทราบนะพุทรากวนหรือเปล่า นี่กล้วยกวนหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรเชอรี่ใช่ไหม ได้เป็นเชอรี่ครับ อันนี้เป็นอะไร สมอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ อันนี้ดอกสีม่วงครับ ธูปก็เป็นสีดำฮะธูปเทียน ก็เป็นสีดำเหมือนกัน ครับ ก็มีผู้ที่ เข้ามาโพสต์ 30 รายการนะครับ ก็ ท่านทรงตอบหนึ่งท่านนะฮะ เมื่อ2 ชั่วโมงก่อนอรุณสวัสดิ์ขอให้มีความสดใสครับทูลกระหม่อม อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระราหูสมัยใหม่เพคะรับไหว้โอริโอ <laughs> ขอให้โชคดีมีแรงพลังอรุณสวัสดิ์ ก็อรุณสวัสดิ์ครับทูลกระหม่อมขอให้นับจาก 22 กพ.มีแต่ เรื่องดีๆเข้ามาทูลกระหม่อมฮะ ทูลกระหม่อมครับเมื่อวานวันเกิดอยากให้ทูลกระหม่อมอวยพรให้หน่อยครับ สาธุค่ะสาธุ Have a holiday ครับ Good morning ฮะ มีผู้คนเข้ามาทักทาย Good morning เพคะ นี่ครับ นี่ก็คือภาพล่าสุดนะครับ ที่ทูลกระหม่อมท่านได้โพสต์เช้านี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เกี่ยวกับว่าท่านโพสต์อะไรบ้างมาไลฟ์วันนี้นะฮะลองย้อนกลับไปดูเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็คือเสาร์22ครับ นี่ท่านอยู่ที่ไหนเนาะแต่งชุดแดงกางเกงดำรองเท้าหัวใจอ่ะเรามาอ่านสักหน่อย Good morning ค่ะเช้านี้ไปเดินออกกำลังที่สวนสุขภาพ ไปตลาดนัดวันศุกร์แป๊บหนึ่งจะไปซื้อดอกไม้มาไหว้พระ และหาของดำไหว้พระราหู คืนนี้แต่ยังหาไม่เจอ นี่ฮะ ถ่ายรูปกับดอกครับ นี่ไม่รู้ที่ไหนนะครับนี่ ท่านแต่งตัวง่ายๆนะฮะเหมือนไปสวนสาธารณะอะไรอย่างนั้น นะครับ ครับก็ ขอบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ บน Instagram ของ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ เช้าวันนี้เสาร์ 23 กุมภาพันธ์ 2562 ครับ 8:51 น.ครับผม สวัสดีครับ